ตอนนี้ที่ร้านมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
โอ้มีหลายสายพันธุ์เลยครับ
ค่ะ
<laughs> หลายสายพันธุ์เลย อย่างอันนี้ก็เป็นมันกินขาสั้นครับอ่าเป็นมันกินผสมเบงกอครับ
ค่ะ
เอกลักษณ์เขาจะอยู่ที่ลาย
ค่ะ
<laughs> อ่าครับ
<laughs> กำลังหลับกันเลยนะคะเนี่ย
ดูสิน่ะ
อันนี้คอกเดียวกัน
ใช่ครับ มันมีหกตัวแต่ว่าขายไปแล้วขายไปแล้วสี่ครับ
ไปแล้ว ทางร้านพี่มีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดไหมคะมีใช่ไหมคะ
มีครับมี ครับ มีเพิ่งส่งไปภูเก็ต
ค่ะ ส่งได้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
ทั่วประเทศ ใช่ครับ Scottish Fold ครับ มี
ค่ะ
มีหูพับกับหูตั้งครับตัวอย่างถ้าตัวเนี้ยอ่าลายสวย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อนี่จะลายสวยลายชัดใช่ไหมคะอันนี้
ลายสวย ครับ ลายชัด
ก็น่ารักกันเนี่ย <laughs> ดูสิคะเนี่ย <laughs> สนมากเลยนะคะตัวเนี้ย ตั้งแต่มานี่สะกิดตลอดเลยนะคะเนี่ย เนี่ยดูสิคะเนี่ย
อยากไปอยู่ด้วยมั้ง
เนี่ย เนี่ย เนี่ยดูดิ
อืม
ตัวนี้น่ารักมาก เนี่ย <laughs> ดูดูสวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาน้องแมวที่ร้านบางลีกันนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับกิจกรรมแจกนกนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบผู้ติดตามตามที่เราแจ้งไว้แล้วนะคะ กติกาการร่วมสนุกของเรานะคะ เข้าไปดูได้ที่เพจของครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบางลีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาน้องแมวกันนะคะ ตอนนี้ที่ร้านมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
โอ้มีหลายสายพันธุ์เลยครับ
ค่ะ
<laughs> หลายสายพันธุ์เลย อย่างอันนี้ก็เป็นมันกินขาสั้นครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเลยเหรอคะนี่
ใช่ครับ ถ้าถ้าถ้ากรงนี้เป็นขาสั้นทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้เขายังไงคะ กี่คอกคะเนี่ย
อ่า อันนี้สามข้องนะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างอันนี้เป็นขาอ่าเป็นมันกินผสมเบงกอครับ
ค่ะ ผสมเบงกอ
ผสมเบงกอ
ค่ะ
ครับ มันก็จะมีลายแบบลายเสือครับ
ค่ะ
ครับ อย่างอย่างสองตัวขาวนี่เป็นผสม Scottish Fold ก็คือเอาขาสั้นผสมกับอ่าสกอตติชอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อย่างอันนี้เป็นผสม exotic
อ๋อ
หน้าครับก็จะแบบบูบูหน่อยครับ
ค่ะ แล้ว แล้วราคาเป็นยังไงคะ ถ้าลูกผสมแบบนี้
อ่าอยู่ที่ ก็อยู่ที่หมื่นห้าถึงสองหมื่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าขาสั้นนะ
ค่ะ
จะอยู่ที่หมื่นห้าถึงสองหมื่น
คือมีขาสั้นกับขายาวเหรอคะ หรือว่า
ใช่ครับ
ค่ะ ขาสั้นจะราคาเขาสูงกว่า
สูงใช่ครับ
ค่ะ
ราคานี้รวมวัคซีนด้วยนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือให้วัคซีนแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ เขาให้วัคซีนตอนอายุสองเดือน
สองเดือน
งั้นอันนี้ก็คือสองเดือนแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
สองเดือนแล้วถึงจะเอามาขาย
ปก ค่ะ แล้วปกติแมวเขาจะต้องได้รับวัคซีนยังไงบ้างคะพี่
ก็เริ่มที่สองเดือนแหละครับ เริ่มที่สองเดือนแล้วก็
ค่ะ
ก็มันก็ตามโปรแกรมหมอครับเขาก็จะมีปีใช่ใช่
อ๋อก็จะมีตามโปรแกรมอีกทีนึงแต่ตอนนี้ก็คือทางร้านก็คือให้วัคซีนแล้ว
วัคซีนเข็มแรก
ค่ะ
เข็มแรก
แล้วยังไงคะ แต่ละสายพันธุ์ราคา
อย่าง อย่าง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 อันเนี้ยอย่างสีขาวเนี่ยก็ประมาณหมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
ครับอันนี้ก็ประมาณหมื่นห้าเบงกอลเนี่ยฮะ
เบงกอ
เบงกอลขาสั้นนะครับ
ค่ะ ก็หมื่นห้า
อ่าอย่างอันเนี้ยมันเป็นผสม exotic
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณสองหมื่นครับเห็น
อ๋อ ถ้าตัวนี้จะคือประมาณสองหมื่นนะคะนี้
ดูหน้าเขาจะแบบ <laughs> หน้าเขาจะบูบูหน่อยครับ
<laughs> น่ารักค่ะนี้ค่ะ อันนี้ก็สองเดือนกันแล้วนะคะเนี่ย
<laughs> สองหมื่นตัวละสองหมื่นครับ
สองหมื่นใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ ขาสั้นก็จะราคาประมาณนี้ใช่ไหมคะอันนี้
หมื่นห้าถึงสองหมื่นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าขาสั้นผมก็จะฉีดวัคซีนให้ด้วย
ค่ะ
<laughs> มันราคาสูง
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้ไหมคะพี่
ได้ครับได้
ค่ะ
นิดหน่อยนะ <laughs> ครับ
<laughs> ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะคะอันนี้ค่ะ
ครับ
เออ
ตัวนี้ตาสีฟ้า
<laughs> จากตาสีฟ้าด้วยใช่ไหมคะเนี่ยกำลังน่ารักกันเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
สำหรับคู่นี้ล่ะคะ
อันนี้เป็น American Shorthair นะครับราคาอยู่ที่ตัวละหกพันครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็คือตัวละหกพัน
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่คะพี่นี้
สองเดือนเหมือนกันครับ
สองเดือนก็คือปกติก็คือสองเดือนใช่ไหมคะถึงจะเริ่มเอามาขายได้
สองเดือน ใช่ครับ
ค่ะ
เป็น American Shorthair แท้ครับไม่มีไม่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 ได้ขาสั้นครับ
อ๋อ ค่ะ
พันธุ์แท้ครับ
พันแท้ใช่ไหมคะนี้ค่ะ
ใช่ครับ เอกลักษณ์เขาจะอยู่ที่ลาย
ค่ะ
ครับ
<laughs> กำลังหลับกันเลยนะคะเนี่ย
<laughs> อ่าครับ
เนื้อดิน่ะนะ
อันนี้คอกเดียวกัน
ใช่ครับมันมีหกตัวแต่ว่าขายไปแล้วขายไปแล้วสี่ครับเหลือสอง
ไปแล้ว ขายไปแล้วสี่นะคะเหลือสองนะคะนี่กำลังหาบ้านอยู่นะคะเนี่ยน้องๆกำลังหาบ้านอยู่ <laughs> ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นี่รับวัคซีนหรือยังคะ
อ่า ครับ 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 อ่ารับแล้วครับ
รับแล้วนะคะค่ะสำหรับตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็น Exotic Shorthair ครับ
ค่ะ
อ่าสองเดือนกว่าแล้วครับ
สองเดือนกว่าแต่ดูเหมือนจะตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
ใช่ <laughs> ตัวใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่เขาตัวใหญ่โครงสร้างเขาใหญ่ครับ
ค่ะ เขามีพี่น้องไหมคะตัวนี้
มีสามตัวครับ
อ๋อไปแล้วสอง
ใช่ครับ
ค่ะเหลือหนึ่งตัวตัวผู้หรือตัวเมียคะนี้
ครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะคะ
ครับ
ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียครับลูกค้าซื้อซื้อผู้หรือเมียมากกว่าครับ
อืม แล้วแต่คนหาเลยอะครับ
แล้วแต่คนหาใช่ไหมคะนี้ค่ะ
ใช่ แต่ถ้าถ้าจริงๆแล้วน่าจะเป็นตัวเมียที่ขายขายง่ายกว่าเพราะว่า
เพราะว่าเขาจะให้ลูกใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับเขาให้ลูก
ค่ะ
แต่มันก็แล้วแต่คนหา
แล้วตัวผู้ตัวเมียราคาต่างกันไหมพี่
ผมขายราคาเดียวกันครับ
ขายราคาเดียวกัน
ครับ
ทางร้านพี่มีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดไหมคะมีใช่ไหมคะ
มีครับมี ครับมีเพิ่งส่งไปภูเก็ต
ค่ะ ส่งได้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
ทั่วประเทศ ใช่ครับ ทั่วประเทศเลย
ค่ะร้านเปิดทุกวันไหมพี่
อ่าหน้าร้านเปิดเสาร์อาทิตย์ครับ
หน้าร้านเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับแล้วถ้าวันธรรมดาก็นัดรับ
วันธรรมดาก็คือสามารถโทรได้แต่
ก็มีมีทาง
ค่ะ
Facebook อะครับ
ค่ะ Facebook พี่ใช้ว่า
ครับ Banglee Cat Home ครับ
Banglee Cat Home นะคะค่ะ
ครับ
แล้วเบอร์ติดต่อทางร้านล่ะคะพี่
อ่าศูนย์แปดห้าสามสามห้าสองห้าหนึ่งแปดครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้อีกทีนะคะ ก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ การส่งแล้วก็ค่าส่งก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้
ครับ ครับ
ครับกำลังปีนเลยปีนลงไปแล้ว
<laughs>
<laughs> สำหรับสามตัวนี้ล่ะคะ
ครับเป็น Scottish Fold ครับมี
ค่ะ
มีหูพับกับหูตั้งครับ
ค่ะ
ครับ
ยังไงคะหู
แต่อ่าสองตัวนี้คอกเดียวกันครับ
ค่ะ
ตัวนู้นอีกคอกหนึ่ง
ค่ะ ดูนอนสิคะ
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ ดูนอนค่ะ
อันนี้คือหูพับเหรอครับ
ครับหูพับครับ
ค่ะ
อืม
ราคาต่างกันไหมคะพี่หูพับกับหูตั้ง
ต่างครับ หูพับจะราคาสูงกว่านะครับ
ค่ะ
ครับก็อันนี้อย่างอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณแปดพันนะครับสีขาวสองตัวเนี้ยหูพับ
ค่ะ ค่ะ แล้วส่วนตัวใน
อย่างถ้าตัวนู้นประมาณห้าพันครับ
ห้าพันตัวในคือหูตั้งเหรอคะ
หูตั้งครับอันนี้สีช็อกโกแลต
ค่ะ อันนี้ก็คือจากพ่อแม่เขาใช่ไหมคะ ถ้าพ่อแม่เขาหูตั้งเขาก็จะ
ใช่ครับก็อืมส่วนมากเขาจะเอาหูพับผสมกับหูตั้งอะครับ
อ๋อจะผสมกัน
ใช่แล้วลูกออกมาก็แล้วแต่ว่าจะได้หูพับหรือหูตั้ง
ก็รอลุ้นกันอีกที
ใช่แต่ถ้าหูพับมันราคาจะสูงกว่าครับ
อ๋อ ถ้าเราได้หูพับราคาก็จะสูงกว่า
ครับ
ค่ะ
มองอะไรเนี่ย
อะไรวะ
มองอะไร
<laughs> กำลังซนนะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณสองเดือนใช่ไหมคะนี้
ใช่ครับสองเดือน
ค่ะ วัคซีนแล้ว
อย่างโอเคแล้วอย่างตัวนี้มีคนจองไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะกำลังจะมารับ
อุ้ยมีจองแล้ว
<laughs>
น้องมีเจ้าของแล้วนะคะ เนี่ยรอไปบ้านใหม่ ถ้าลูกค้าซื้อจากพี่ไปแล้วเขามีลูกอะค่ะ อันนี้พี่รับซื้อไหมคะ
อ่ารับครับก็คือส่วนมากก็จะเอาไปแล้วก็เอาลูกมาฝากขายครับ
ค่ะ อ๋อ ก็จะเป็นลักษณะของการเอาลูกมาฝากขายกับทางร้านได้
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
รับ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 ฝากขาย
รับฝากขายนะคะนี้
ครับ
ค่ะ
ก็คือขายซื้อเหมาคอกอะครับเหมาคอกจากแต่ส่วนมากผมจะรับจากลูกค้าที่ซื้อไปไม่ไม่ได้รับมั่วครับ
ค่ะ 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 แต่ว่าของพี่เองก็มีมีฟาร์มอยู่ที่บ้านอยู่นะคะนี้
มีมี มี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 เกือบทุกสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ ก็คือทุกตัวของที่นี่ก็คือสายพันธุ์แท้
ใช่ครับ
ค่ะ มีใบ
อ่ามีครับมี
มีมีใบเพดิกรีใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
มีครับมี
แล้ววัคซีนที่ได้รับตรงนี้ค่ะ พี่ก็จะมีสมุดวัคซีนให้ใช่ไหมคะอันนี้
มีครับมีสมุดวัคซีนให้ครับก็คือจะฉีดวัคซีนให้ก่อนย้ายบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่าให้แมวเลียมือนี่คือยังไงคะ
คือมันมือมือคนเรามันมีเชื้อโรคอะครับบางทีเขาไปจับ
ค่ะอ๋อก็คือป้องกัน
ใช่ถ้าเลียมันอาจจะป่วยได้ครับ
อ๋อ แมวอาจจะป่วยได้นะคะอันนี้
อืม ใช่ครับ
ก็น่ารักกันเนี่ย <laughs> ดูสิคะเนี่ย <laughs> ซนมากเลยนะคะ ตัวเนี้ย ตั้งแต่มานี่สะกิดตลอดเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยดูสิคะเนี่ย
อยากไปอยู่ด้วยมั้งครับ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยดูดิ
อืม
ตัวนี้น่ารักมาก เนี่ย <laughs> ดูดูสะกิดตั้งแต่มาแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย